สวัสดีครับทุกคนวันนี้เราจะมาเปลี่ยนกระถางต้นไม้กันนะครับผมได้ต้นไม้มาสองต้นนะครับผมต้นแรกก็คือรวยไม่เลิกนะครับผมป้าเพื่อนบ้านเอาต้นไม้มาให้นะครับพร้อมกับโป๊ยเซียนนะครับผมพันธุ์อะไรไม่แน่ใจแต่ว่าพอเราได้มาใหม่นะครับผมสภาพดินมันก็จะไม่เหมือนกับต้นไม้ในโรงเรือนที่เรามีอยู่ดังนั้นเราก็เลยต้องมาเปลี่ยนกระถางใหม่นะครับผมวัสดุอุปกรณ์ที่ผมใช้ก็จะเป็นนะครับผมมะพร้าวสับนะครับผม เราก็นำมาใส่นะครับในภาชนะทั้งสองใบนะครับผมเป็นการรองก้นนะครับผมเพื่อที่จะไม่ให้ มันดินมันไหลลงไปเพราะว่ากระถางของเรารูใหญ่นะครับผมแล้วก็ตักในส่วนของ ดินปลูกต้นไม้นะครับที่ผมซื้อตามร้านทั่วไปนะครับเป็นถุงเลยนะครับผมมาประมาณหลายถุงก็ลองก้นถัดมานะครับผมสักประมาณ เล็กๆน้อยๆครับผม พอให้มันอยู่บนมะพร้าวนะครับเพื่อไม่ให้โดยตรงหลังจากนั้นนะครับผมก็ใส่ในส่วนของ ออสโมโคสนะครับผมปุ๋ยละลายช้านะครับผมเพื่อที่จะเพิ่ม ในส่วนของ อาหารสารอาหารให้กับต้นไม้นะครับผมหลังจากนั้นผมก็ใส่สตาร์เกิลจีนะครับผมเป็นยาฆ่านะครับผมป้องกันแมลงป้องกันเชื้อต่างๆนะครับผมในดินนะครับส่วนใครอยากสอบถามข้อมูลอื่นๆว่ามันคือต้องการอะไรนะครับผมก็สามารถหาได้ใน Google นะครับบางทีผมก็จำไม่ได้แต่ว่ารู้มันมีสรรพคุณหลังจากนั้นผมก็ใส่ดินกลบไปอีกเล็กๆน้อยๆนะครับเพื่อที่ จะให้มันสูงพอดีนะครับผมเราก็เอาต้นรวยไม่เลื่อนนะครับมาจัดปริมาณของเราดูนะครับถ้าอันไหนที่มันเสียเราก็ดึงออกนะครับ แล้วก็จัดต้นไม้ไว้ตรงกลางเพื่อที่จะให้มันสวยงามแล้วก็ตักดินเข้าไปเลยครับผมเทเข้าไปนะครับผมใส่ให้มันพอดีนะครับผมให้มันดูสวยงามนะครับผมจัดให้มันเป็นระเบียบเรียบร้อยเพื่อที่เราจะได้ดูว่ามันอยู่ตรงกลางกระถางพอดีนะครับผม ทำคนเดียวง่ายสบายครับผมถ้าเราแบบมีใจรักต้นไม้เราจัดยังไงก็ได้นะครับ ถ้าเราไม่มั่นใจเราก็ตรวจสอบเรื่อยๆนะครับผมแต่ถ้ามันหลวมเกินไปเราก็พยายามเกลี่ยให้มันเท่ากันนะครับให้มันอยู่ตรงกลางพอดีนะครับเพราะว่าถ้าเราจัดตั้งแต่แรกแล้วมีการรดน้ำต้นไม้ไป มันก็จะสวยพอดีนะครับผมใส่ให้มันดูปริมาณในส่วนของการใส่อันนี้อยู่ที่ ทุกคนเลยนะครับผมว่าจะใส่มันยังไงนะครับบางคนก็ชอบน้อยบางคนก็ชอบมากแต่สำหรับผมแล้วผมจะเหลือพื้นที่ไว้ประมาณตามที่เห็นเลยนะครับผมเพื่อที่จะให้เวลารดน้ำแล้วมันจะไม่ได้โดน เมื่อสักครู่ใส่แล้วไม่โอเคก็ต้องใส่เพิ่มเข้าไปอีกครับผมเพื่อที่จะได้ให้มันดูสมบูรณ์สวยงามนะครับแต่ต้องไม่ไปทับต้นไม้เกินไปนะครับผมเราต้องจัดให้มันพอดีนะครับผมเป็นคนพิถีพิถันนิดนึงในการใส่หลังจากถ้าเราใส่แล้วเรากลัวว่ามันจะไม่อยู่แล้วก็นำมันมาเคาะเล็กๆน้อยๆนะครับเห็นไหมพอผมเคาะนิดนึงมันก็เอียงนะครับเพราะถ้าเราใส่ไม่แน่น มันก็จะทำให้ต้นไม้เอ็นไปด้านใดด้านหนึ่งนะครับหลังจากนั้นเราก็จัดแล้วก็เรียบร้อยครับผมเราไปเราก็เอาต้นที่สองนะครับผมซึ่งเป็นต้นโป๊ยเซียนนะครับผมมาทำการเปลี่ยนกระถางนะครับผมวิธีทำก็เหมือนกับต้นแรกเลยนะครับทุกคนเราก็นำดินใส่ลงไปเล็กๆน้อยๆนะครับกลบหน้านะครับผมแล้วเราก็มาเอาต้นโป๊ยเซียนจากกระถางเดิมนะครับออกมานะครับเนื่องจากว่าดินเราไม่รู้ว่าดินที่เราได้มานะครับผมเป็นดินเป็นยังไงนะครับเพราะอย่างนั้นเราก็ต้องเอามาแกะดินออกนะครับดูรากดูทุกอย่างนะครับเพื่อที่จะให้ไม่มีพวก เชื้อหรือว่าพวก แมลงต่างๆที่มากับรากมากับต้นไม้นะครับผมเข้าไปโดนต้นไม้ในโรงเรือนของเราหรือต้นไม้พันธุ์อื่นที่เราปลูกไว้นะครับผมวิธีของผมก็ทำการรื้อนะครับผมทั้งหมดนะครับผมเอาดินออกนะครับแล้วก็ตรวจสอบดูว่า มีอันไหนที่ผิดสังเกตหรืออันไหนหรือเปล่าแต่ก็พยายามรักษารากไว้นะครับการทำก็ระมัดระวังหน่อยนะครับเพราะว่าบางทีรากอาจจะช้ำได้นะครับแต่หลายๆคนเขาก็บอกว่าให้เอาน้ำฉีดน้ำราดเพื่อที่จะให้ดินมันออกง่ายนะครับผมแต่ผมสะดวกแบบนี้เพราะว่าผมก็ทำมาอย่างนี้ต้นไม้ผมก็งอกงามตกเติบโตตามปกตินะครับผมก็ไม่รู้ว่า วิธีของแต่ละคนของใครถูกของใครผิดนะครับแต่ว่าเราอยู่ที่การที่เราใส่ใจการที่เราดูแลมากกว่าผมก็เอาดินออกนะครับเหลือรากไว้แล้วเราก็เอามาใส่ในกระถางใหม่ของเรานะครับผมบางคนก็ถามว่าทำไมไม่เอาดินล้างออกให้หมดมันก็คงจะต้องมีบ้างอะครับผมในส่วนของแต่เราก็ได้ใส่ในส่วนของสตาร์เกิลจีลงไปแล้วนะครับอย่างไรก็ป้องกันไปแล้วระยะหนึ่งหลังจากนั้นเราก็นำดินนะครับผมกลบลงไปนะครับแต่อย่าลืมนะครับต้นไม้เราต้องวางไว้ตรงกลางนะครับเพราะถ้าไม่ตรงกลางแล้วเวลามันโตขึ้นมันก็จะไม่สวยนะครับพยายามกลบหน้าดินพยายามใส่ให้มันอยู่ตัวนะครับผมอย่างที่เคยบอกไปเหมือนต้นแรกครับผมเราต้องกะปริมาณของเราเองนะครับว่ามันจะอยู่ตรงไหนที่เหมาะสมเพราะถ้าเมื่อไหร่ที่เราใส่ดีใส่แข็งแรงแล้วมันก็จะอยู่ได้สบายมากเลยครับทุกคนเห็นไหมครับผม หลังจากนั้นผมก็พยายามเกลี่ยมันให้มัน เข้าที่เข้าทางที่สุดเพื่อที่จะเวลาเรารดน้ำแล้วก็ไปวาง มันก็จะอยู่ได้อย่างสมบูรณ์นะครับทุกคน ยังไงแล้วเราก็พยายามดูมันนิดนึงนะครับ เวลาเปลี่ยนกระถางหรือดูแลต้นไม้ เราก็มาเคาะเหมือนเดิมนะครับ เพื่อที่จะให้ดินมันลงไปนะครับ ตูด้านล่างมันผสมกัน แล้วเราก็จะได้ต้นไม้ที่สวยงามนะครับผม ต้นโป๊ยเซียนนะครับ กระถางนี้นะครับผม อีกต้นหนึ่งนะครับผม รวยไม่เลิกนะครับผม ตัวนี้เลยนะครับผม เดี๋ยวยังไงเราก็จะเอาไปไว้หน้าบ้านนะครับผม ตอนนี้แล้วเราก็จะไปรดน้ำกันนะครับผม บ๊ายบาย